สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าโรงเรียนบ้านบากแคนะครับ สำหรับชั่วโมงนี้นะครับเป็นชั่วโมงของกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา ในหน่วยการเรียนรู้ที่สองชีวิตและครอบครัวนะครับซึ่งนักเรียนก็จะได้เรียนรู้นะครับว่าชีวิตและครอบครัวนะครับหรือความเป็นอยู่ของนักเรียนในวัยนักเรียนมีการพัฒนาในเรื่องของอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับก็คือเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกาย นะครับทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายนะครับพัฒนาการของเด็ก วัย วัยเด็กตอนปลายจนเข้าสู่วัยรุ่นนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงทาง ด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ และสังคม ทั้งในเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิงอย่างเห็นได้ชัด นักเรียนลองสังเกตการเปลี่ยนแปลงของตัวเองว่านักเรียนมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง เช่นผู้ชายมีสิ่งใดที่เปลี่ยนแปลงไป หรือผู้หญิงมีสิ่งใดที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม นะครับฉะนั้นแล้ววันนี้เราจะได้มาเรียนรู้พร้อมสังเกตตัวเองไปพร้อมๆกับคุณครูนะครับ ในเรื่องการเปลี่ยนแปลงนะครับทางด้านร่างกายของเพศชาย อันดับแรกเลยนะครับก็คือรูปร่างเราสูงขึ้น ไหล่ก็จะกว้างนะครับน้ำหนักตัวก็เพิ่มขึ้นกระดูกและกล้ามเนื้อก็แข็งแรงขึ้น อันนี้ก็คือเริ่มนะครับเริ่มเข้าสู่วัยรุ่น สองนะครับเสียงเริ่มแตกแหบห้าวนะครับเวลาพูดนะครับเสียงเราก็จะเริ่มเปลี่ยน นะครับสาม มีหนวดเครา มีขนขึ้นตามบริเวณต่างๆนะครับนักเรียนสังเกตว่าถ้าหากกรรมพันธุ์นะครับของคุณพ่อหรือคุณแม่ของเราเนี่ยมีหนวดนะครับของคุณพ่อเรามีหนวดมีเคราเราก็อาจจะขึ้นเร็วนะครับตาม พันธุกรรมที่เราได้รับมาจากของคุณพ่อนะครับอันนี้ก็คือมีหนวดเครามีขนขึ้นตามรักแร้นะครับหรืออวัยวะเพศของนักเรียนเองนะครับฉะนั้นแล้วนักเรียนลองไปสังเกตว่ามีขนขึ้นที่ใดบ้างของนักเรียนนะครับ อ่าและสี่มีสิวขึ้นบริเวณใบหน้า หน้าอกหรือบริเวณแผ่นหลังนะครับเริ่มเป็นบ่าวนะครับภาษาบ้านเราเรียกว่าเริ่มเป็นบ่าว จะมีสิวขึ้นนะครับฉะนั้นแล้วนักเรียนควรหมั่นล้างหน้าทำความสะอาดนะครับ บริเวณแผ่นหลังนะครับถูเวลาอาบน้ำเราก็ต้องถูออกดีๆ นะครับ เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดสิวได้อันนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงนะครับของเพศชายนะครับ อันดับการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญเลยนะครับก็คือมีการพัฒนาทางด้านอวัยวะเพศ พัฒนาอย่างไรนักเรียนสังเกตของตัวเองนะครับสังเกตอวัยวะเพศของตัวเองว่าต่อมเพศจะหลั่งฮอร์โมนออกมานะครับ ทำให้มีการสร้างตัวอสุจิ และสามารถ หลั่งน้ำอสุจิในขณะที่เราหลับได้เรียกว่าฝันเปียกไหนนักเรียน ชายคนใดที่ฝันเปียกแล้วนะครับ ยกมือขึ้นมีไหมหนึ่งสองสามสี่อ่าอาจจะมีและอาจจะยังไม่มีแต่ภายภาคหน้ามีทุกคนครับรวมถึงครูสมัยก่อนสมัยครูที่เป็นเด็กครูก็เคยนะครูก็เคยฝันเปียกซึ่งเราไม่รู้ตัวฉะนั้นแล้วเราหัดนะครับมันสังเกตตัวเองว่า มีพัฒนาการนะครับทางอวัยวะเพศมีต่อม หลั่งฮอร์โมนออกมาหรือยังนะครับ การฝันเปียกนะครับของเพศชายสังเกตตัวเองนะนะผู้ชายนะครับต่อมาเป็นเพศหญิง นะครับเพศหญิงก็คือมีการเปลี่ยนแปลงนะครับก็คือหนึ่งเลยเหมือนกันรูปร่างสูงขึ้น ภายนอกจะคล้ายกับผู้ใหญ่ แต่เนื้อจะนิ่มไม่แข็งเหมือนผู้ชาย นะครับเวลา ลองจับที่ต้นแขนของตัวเองดูจับที่ต้นขาของตัวเองดูนะครับมันจะนิ่มขึ้นนะครับมันจะนิ่มขึ้น ต่อมาก็จะมี หน้าอกก็จะเริ่มขยายใหญ่ขึ้นนะครับมีเต้านมจะเริ่มเติบโตที่ ที่มากขึ้นกว่าเดิมสะโพกขาใหญ่ขึ้นนะครับอันนี้ก็คือลักษณะของร่างกายของเพศหญิงลองสังเกตตัวเองดูว่าแต่ก่อนนะครับมีหน้าอกหรือยังแล้วตอนนี้หน้าอกเราเพิ่มขึ้นไหมขยายใหญ่ขึ้นไหมนะครับสะโพกขาใหญ่ขึ้นไหมนะครับให้เราลองสังเกตตัวเองนะครับระหว่าง ในเรื่องของเพศหญิงนะครับต่อมาคือเสียงลักษณะจะเล็กแหลมซึ่งต่างจากผู้ชายผู้ชายจะแหบห้าว ผู้หญิงจะเล็กแหลมนะครับเสียงที่เราเปลี่ยนก็คือเราเริ่มเข้าสู่วัยรุ่นแล้วนะครับเราต้องหมั่นดูแลในเรื่องของร่างรักษาร่างกายของเรา ต่อมาก็มีไขมันเพิ่มขึ้นตามไหล่ หน้าอกแขนขาและสะโพกนะครับเหมือนที่คุณครูบอกว่าลองสังเกตตัวเองดูว่าขาเราใหญ่ขึ้นไหมนะครับหน้าอกเราใจ ใหญ่ขึ้นไหมหรือไหล่เรากว้างมากกว่าเดิมหรือเปล่าสะโพกเราขาใหญ่ขึ้นไหมอันนี้ต้องสังเกตตัวเองนะครับถ้ามันเพิ่มขึ้นในสิ่งที่ครูพูดมาแสดงว่าเราเริ่มเข้าสู่วัยรุ่นแล้วนะครับต่อมาครับสิ่งสำคัญเหมือนกันกับเพศชายนะครับ มีขนขึ้นบริเวณรักแร้และอวัยวะเพศนักเรียนลองไปสังเกตของตัวเองดูนะครับว่า มีขนขึ้นบริเวณรักแร้หรือไม่นะครับหรืออวัยวะเพศของเพศหญิงเองนะครับถ้ามีเราต้องรักษาความสะอาดนะครับเพราะบริเวณนี้มันจะส่งกลิ่นเหม็นนะครับ ฉะนั้นแล้วเราต้องหมั่นดูแลในเรื่องของ การเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายของเรานะครับต่อมามีสิวขึ้นบริเวณใบหน้านะครับเริ่มเป็นสาวบ้านเราเรียกว่าเริ่มเป็นสาวนะครับจะมีสิวขึ้นนะครับ ต่อมาก็คือสิ่งที่สำคัญนะครับของเพศหญิงเลยก็คือต่อมเพศจะหลั่งฮอร์โมนออกมา ทำไมต้องหลั่งครับ เพราะฮอร์โมนเราจะกระตุ้นนะครับกระตุ้นให้รังไข่เราตกไข่ออกมาเดือนละหนึ่งครั้ง หรือหนึ่งใบนั่นเอง แล้วก็มีเลือดออกมาจากช่องคลอดของเรา เขาเรียกว่าอะไรครับอ่าเรียกว่าประจำเดือน ไหนคนไหนมีประจำเดือนแล้วยกมือขึ้น แสดงว่าคนนั้นนะครับต้องหมั่นดูแลในเรื่องของความสะอาดของตนเองนะครับ เป็นอันดับแรกเลย เพราะอะไรครับ เพราะมันอาจจะส่งกลิ่น ถ้าหากเรารักษาความสะอาดไม่ดีนะครับกลิ่นตัวเราก็จะแรง ฉะนั้นแล้วเพศหญิงนะครับ ควรหมั่นดูแลในเรื่องของความสะอาดบริเวณ เขาเรียกว่าจุดซ่อนเร้นก็แล้วคุณครูขอเรียกว่าจุดซ่อนเร้นก็แล้วกันนะครับมันรักษาความสะอาดของตัวเองให้ดีนะครับ เพื่อไม่ให้ส่งกลิ่น สังเกตดูนะครับ ทั้งเพศหญิงและเพศชายนะครับ สังเกตดูว่าการเปลี่ยนแปลงของร่างกายของตนเองนะครับ เปลี่ยนแปลงไปถึงขั้นใดแล้ว นะครับ แต่ถ้าผู้ชายยังไม่ฝันเปียก ผู้หญิงยังไม่มีประจำเดือน แสดงว่าเรายังไม่เริ่มสู่เข้าเข้าสู่วัยรุ่น แต่ถ้าเพศชายฝันเปียก เพศหญิงเริ่มมีประจำเดือน แสดงว่าเราเริ่มเข้าสู่วัยรุ่น ฉะนั้นแล้วการใช้ชีวิตในแต่ละวันของเราต้องหมั่นดูแลในเรื่องของความสะอาดของร่างกายของเราอย่างสม่ำเสมอนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายนะครับ ระหว่างผู้หญิงผู้ชายก็คุณครูก็จะสรุปมาให้เพียงเท่านี้ ส่วนวันนี้คุณครูจะให้งานนะครับ ก็คือให้นักเรียนจดบันทึกลงในสมุดในสิ่งที่คุณครูสอนมาระหว่างการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายของเพศชาย และการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายของเพศหญิงนะครับบันทึกลงไปในสมุดพร้อมตกแต่งให้สวยงามสำหรับชั่วโมงนี้นะครับคุณครูท็อปก็จะขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ หากนักเรียนสงสัยสามารถทักมาถามคุณครูได้ตลอดเวลานะครับสำหรับวันนี้คุณครูท็อปก็ขอสวัสดีครับ